เฮลโลสวัสดีพี่น้องมือนี่มีเรื่องหนึ่งเรื่องน้องสิมาถามพี่น้องเขาเคยกินลี้นบอมือนี้พี่จะยอิวจะมาพากินลี้นเดอ้อลี้นมันมีกระดูกหละเนาะแต่ว่าเป็นลี้ยมูเด้อทุนเจ้าเดอ้อตอนนี้สิมาเอาหัวสิใครแต่ว่าบรรยากาศอยากลมหน่อยนึงเนาะเวลาว่าเราลมมันสิแทรกคือเก้าขาดบ่ได้มือได้มือนะั่น ต้องได้มาซอกมากล้โตอยู่น้องๆเขาเขาบอกเอาไหนเขาต้องเอาบอรดที่มันจิ๊กจิ๊กิกันมันจึงแผ่มันจึงแฉะมันจึงออกนอนออกนอนก็สันมันจึงขยายเอาสีไรจั๊กสองขวานยสดๆดใหม่ๆคุณเจ้าลีนบุมมี่กระดูกสิว่าหงังก็ได้ ก็เลยถือกินซะเนาะเอาปาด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 แบ่แบ่เวว้แผแหวมันออกขั้นโบแพแวะมันออกนี่เวลาปิ้งแล้วคือมันจะโบซุปปันไหนมันชิซุปเนี่ยแต่มันก็จะเสียเวลาหึงเสียเวลาเฮาหูปิ้งนี้ล่ะแบ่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 ออกแบ่แบ่ออกให้มันแบบบางๆแผลแหวกแผแหวในน้อยนึง เบ,บะแบ,บะแ r e s s แ o ะ s ออกจริงินะสะอนซี้เสือมือดินะส้งสีแซบกระด้อซีเย็นเนาะซีคือขอนมสั้นเนาะแน้มเห็นเลยส้งสีแซบ กันแน่ว่าคนบดไปใสเนาะแต่อยู่เือนอยู่ซร้านแต่งอยู่คววกินแล้วก็ถ่ายขอ,อกถ่ายคลิปลงยูทอบยูทูปสหรัาคุณเจ้าเอ้เอาไว้ให้หายดีค่ะจากโควิดก่อนเนาะจริงจะไปหาแบบไปหาหลาะหาเพียงนะนะพอเดมีนั่งนี่น,นี่พอได้เก็บภาพบรรยากาศแบบงามๆค่ะ,คะเป็นตาหล่อเป็นตาเพียงเนาะ อันนี <S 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 ้ไม่ต้อยู่เพื่อนเห็ดกินอยู่เพื่อนเห็ดกินอยู่เพื่อนเห็ดกิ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 นมือใดก็ได้ท่นเจ้าเอ้ยแต่ความจริงคืเห็ดกินขมืออยู่แล้วอะไรเนาะต่างแต่ว่าคือแบบมุมนี้คลิปยังลงเลยเนาะจากคลิปเห็ดกินจะได้ก็อดซาเบิ่งนเดอบางทีบางทีอาจจะมีอาหารบางประเภทเนาะที่ว่าบูคเ้าอาจจะยังบุเคยกินหรือว่าเคยกินอยู่แซบอยู่แต่แบบบุคู่สิเหตุจังใดฮะนะเนาะเพราะว่าบางคนอาจจะแบบ มีพอมีแม่หรือว่ามีคนในเฮือนแต่งให้กินเนาะ<ม>แล้วเวลาแบบโอู้หครูหรือว่าคนในเฮือนเขามาหลินมาซุ่มมาแซ่แบบนี้ฮะนะก็คือจะเห็ดกินแบบนี้ก็เออพอได้เอาไปเตยไปเสริมกันเนาะเห็ดหลับแต่ละคนแตกต่างกันเดเนาะเจ้าเห็ดแบบนี้คอยเห็ดแบบนั้นซันซินนั่นนี่เอามมลงมเอามาเบิรงเนาะและ้วกะ็ปับป๊บๆค่อยๆปับ๊บไปมันเขากับตัวเองฮ่ะล่ะเนาะไปไปหาตับหัวชีขอกชีคข่กระถ่อกะเทียมบดีก็ได้หัวอชีคาแล้วแล้ว มาหอดขั้นตอนของการตำแล้ววันน so oh ี oh ้ฮะน่ะตำแหลกสุนเจ้ากระเทียมหัว oh สีไข่โมเสยไลยใส่สองอย่างนี่แหละโอ้โข๊กโข๊กโข๊กโข๊อกหมดแล้ววันนี้กะโมซึ้งว่าขกกระสาเนี่เป็นอุปกรณ์ที่แบบว่าใส่ไลยใส่ดุใส่ดี น้ำปลาซิดๆๆซิดๆน้ำปลาน้ำมันหอยน้ำมันหอยเด้อนี่เด้อน้ำมันหยเพิ่มรสชาติและสีสันผงสปไปซี่ว่าซั่นใส่เกลือน,น่อยนึงหวัวสีไข่กับกระเทียมตำเมื่อกี้นี่เด้ยวมบัดนี่คะอย่ายวมฮึนเด้อ มันสิแสบมือเพราะว่าเมื่อกี้นี่ใสม่มากเพ็ดแต่ว่าเอาหยั่งยวมกับโปสำมเอามือยวมมื้อนี้อากาศดีๆก็เลยสิไป,ป้งนอกสถานที่ กูได้ว่างๆก็มาปิ่งซอยในดอซุมเจ้าเอ้ยปิ่งก็น่นาแหล่น่าดำพ่ดละเผื่อสิได้กินนะ <c oughs> ปิ่งนอกสถานที่ไะจังซี่แลหละเรื่องของอุปกรณ์ต้องครบ <c oughs> มื้อนี้อากาศดีปิ่งอยู่บนคว,วัวบ่ค่ะต้องออกมาปิ่งอยู่นอก เดบอกแล้วให้แบบแบะบแบบแวะออกเห็ดแพะแแวไปซีรรดี่มันถึงซุกไงชยชัดปิ้งเพื่อซีซุกจุมเจ้าเว้ยเว้าเรื่องหนันเรื่องหนีบ้ากหลา,หลายเรื่องเพื่อสีซุกขนาดแต่กาชิวๆเนาะอากาศมันดีลมกะเย็นพร้อมเว้าพื้นไปพร้อม มีพื้นสิว้าสุฟังพ่อคุณเจ้าเมือม่ออื่นเมือม่อเฮอจังน้อยนี่เนาะวันที่สองที่สามที่สี่ที่หาเดือนสี่เมือม่ออื่นเมือม่อเฮอจังน้อยนี่เอ้อเส้นบอกไอพี่น้องเฮามาเอาบุญทำการไอพี่น้องเด้อเป็นบุญใหญ่ของสวรรค์เขตเฮาเลยพี่น้องพะว่าเพิ่นจะได้อันเซินห์หกปั้นเหมือน่อกระดวดพี่น้องไยทหันสิเคยด้งนินเนาะพอกระดวดฮันเดียพี่น้อง เอามาปฏิสถานอยู่สวรรค์บบเขตเฮานี่ล่ะอยู่ต่อนหน้าุ้งหมอแขวงซึงวางงานอาทิตจัดขึ้นวันที่สองที่สามที่สี่และกับวันที่หาเดือนสี่จักหน่อยนี่เด้อพี่น้องเดอ้อมาเดอ้อมั่หวมกิจกรรมดีๆนี่นำกันและก็อย่าลืมก็ไลก์ก็แชร์บอกกัน,นเด้อพี่น้องเดอ้อถือว่าเป็นการมาเอาบุญและการนนนะมีหน้าห่วมในงานประวัติศาสตร์ของสวรรค์บบเขตเฮ,ฮาเนาะเอาเบอกหลายเลรียญใช่ไหม น้ำหอย,ยส,ดสดๆอีกบะเฮ้งกระเดีินกล้ะซุมเจ้าเอ้ยกินกับข้าวเหนียววันห้อนตำหมักแตงนนัวโลดอย่างซี่นะน,น,นี่น้ำหอย,ยปบๆอย่าถามเด้อว,ว่าแซบบอมันต้องแซบเหน,น่นนเพราะว่าถูกเมนูเขาใส่แป้งนัวแต่ว่าต้มข้าวซ่อนมิ้นหันบริใัยเด้อ พ่วมกำลังได้ทีสุกแล้วซอยได้เตรียมกินพี่นอ้อแบบน,นี้กินกับต้แตงเดิมมือน,นี้ะบอกแล้วว่าแซ่บแซ่บสวดอยอดคุณเหลยมือน,นี้ฮะนะ แซบแซบเรียดสอคุณแหละเต็งบอกแล้วว่าเต็งหมอสีได้เปิดห้านแล้วกินเองขายเองออ้ไอออกตัวตัวอันนี้ละิล้นบุกนี้กระดูกกันนะแซบกุดกด Chúng ta để còn ma nấm toàn mươi bình rịn sốt nhọt lẻo phía ngoài trong xin à มีปลาแดกตอนมาพร้อมตอนหนึ่งตอนนี้มันหอ